นะครับ ทีนี้ ก็อยากจะสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจเพื่อการประสานงานและหลังจากนี้ก็จะมี คำสั่ง คำสั่งนี้ผู้ใหญ่ก็จำเป็นต้องขอให้ งานแล้วก็จะมีคำสั่งในระดับจังหวัดให้กับผมมานะครับ เชิญพี่ครับ ท่านที่สามนะครับ <coughs> ท่านมนตรี เราดำเนินการนี้นะครับชื่อว่า บำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกลูกเสือจิตอาสาทำความดี รวมใจภักดีเทิดไท้องค์ราชันนะครับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ประการที่สามนะครับก็ส่งเสริม ลูกเสือเพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งกาย สติปัญญาจิตใจศีลธรรมนะครับให้เป็นพลเมืองดีนะครับเลขของพระชนมายุของรัชกาลที่สิบ หนึ่งศูนย์นี่เป็นเลขประจำรัชกาลนะครับ จัดชุมนุมห้าภูมิภาค นะครับในรายละเอียดใน เอกสารประกอบการประชุมน่าจะมีอยู่นะครับที่ที่มัธยมด้วยนะครับแล้วก็ในการสำนักงานกศน จังหวัด ประธานอาชีวะจังหวัด